ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องทางต่างประเทศกับบ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวแอกำลังเดินทางสิกลับบ้านเนาะ ก็พอดีบ่าวแอมาเจอ ไอ้แม่เฒ่าหนึ่งเนาะเพิ่นอยู่คนเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่าวแอก็เห็นเพิ่น อยู่ข้างทางเนาะเฮือนเพิ่นก็หลังน้อยๆหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลัง ต่ำหูบเนาะคือบ่าวแอมันก็ คือยุคสมัยนี้ก็ยังมีการต่ำหูบต่ำหยังอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวบ่าวแอสิพาไปสอบถามเรื่องราวของเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะว่า เพิ่นอาศัยอยู่กับไผแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่าวแอก็ คือตอนนี้มันก็เวลาประมาณ4-5โมงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือตอนนี้บ่าวแอกำลังสิเดินทางกลับบ้านเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอสิพาไปรับชมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวแอก็อยู่ที่เฮือนชานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเด้อเพิ่นก็อยู่ในแคมป์ทางเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังต่ำหูบต่ำแพอยู่เนาะเดี๋ยวเอาบ่าวแอพาไปสอบถามเรื่องราวของเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสบายดีแม่สบายดี
สบายดี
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 <laughs> โดย ชื่อหยังเนาะแม่นี่เนาะ
ท้อง
ชื่อทองเนาะอายุเท่าใดแม่
เออ โยอย่าหา50 40ปลายพอแล้วลูกเอ้ยแม่ก็มีจักคือกันได้ลูกเอ้ย
เออโอ้ย ก็สิพอๆได้ก็ส่ำแม่เขาบ่จักแหน่แม่เขาก็ประมาณ40-50นี่แหละ
ยังฮอดแล้วได้50แม่นี่นะ
อืม
แม่ก็มีจัก
เพราะว่าลูกก็ พอสมัยนี้ก็ยังมีอยู่เนาะต่ำหูบต่ำหยังเนาะ
ตำตลอดแม่นะ
ต่ำตลอดเนาะอืม
เพื่อจางละตำเพื่อจางละเอ็ด
เฮ็ดอันหยังต่ำหยังตีนสิ้นบ่หรือเฮ็ดหยังเนี่ย
ตีนสิ้นโอ้ย
อืมเพิ่นให้หลายปานใดหรืออันนั้นแหม
ว่านะ10,000เขาจางคอยนะ
วาละ10,000
เออ10,000 กีบ
เออ
ใครก็อยู่ซื่อๆรวยแม่อยู่ซื่อก็มีได้เพนเลย
แม่นๆใครก็อยู่ซื่อๆเนาะ
อืม
แต่ว่าอันนี้อั่นเรือนชานของแม่บ่นี่
เพื่อนของแม่นี่ล่ะลูก
เออแม่อยู่กับไผนี่
อยู่ผู้เดียว
ลูกเต้าบ่มีเลยบ่
มีอยู่สองคนลูกกะ
เออผู้หญิงทั้งหญิงทั้งชายบ่หรือจั่งใด
ชายผู้หนึ่งหญิงผู้หนึ่ง
เพิ่น ไปเอาลูกเอาผัวบ่หรือจั่งใด
มีบ่ได้เอาลูกเอาโพดอะ
อืม
ไปเอ็ดเวทนี่ล่ะ
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเนาะ
ยังน้อยเออคนหักอะ14 ปีลูกสาวคอยอะ
ลูกสาวหั้นใด ลูกชายจักปีซั้นน่ะ
ลูกชายอะบ่โย่หลายแล้วลูกชายเถอะ เป็นฮอด
แต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ
สาวสาวแล้วหักบ่จักบ่อนอยู่เลยลูกชายนะ
อยู่ในลาวนี่บ่
เออเวียงเขาจักแต่ว่าอยู่เวียงจันทน์หากแต่ละลูกนั้นลืมแม่แม่ทกลูก
เออ
เลยมีมาเลย
ลูกชายหั้นใดเพิ่นชื่อท้าวหยังหั้นน่ะแม่
เออ เฮาแย่ง
ท้าวแยงเนาะเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เวียงก็ถ้าเพิ่นได้เห็นคลิปนี้ก็ฝากถึง แม่เพิ่นก็อันนั้นเนาะเพิ่นก็ลำบากเนาะแม่เนาะเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะ แต่ว่าลูกสาวนั่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่เวียงบ่หรืออยู่ไสนี่
บ่ได้อยู่สวรรค์ไปบ่ได้อยู่เวียงน่ะลูกสาวคอยอะ
อยู่สวรรค์เนาะแต่ว่าเพิ่นก็มาหาอยู่บ่ลูกสาวก็ได้
มาเลยลูกสาวอะ มันแพงเนาะเดือนหนึ่ง800,000มันไปเพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นมันเป็นพยาธิพะเยาแด่
อืม เออ เออ
ไปอยู่สวรรค์นี่
อืมแต่ว่าเดือนหนึ่งเพิ่นก็มาหาแม่อยู่เนาะ
บางเทื่อก็มาบางเทื่อก็บ่ได้มา
เออ
นี่
แต่ว่าผัวก็บ่มีเนาะ
บ่มี
เออ เพิ่นเป็นจั่งใดจั่งอันนั้นปะกันนานแล้วบ่แม่
แม่น่ะบ่
โดย
กินยามา
เออเล่นยาเล่นหยังเนาะ
กินยากินแท้กินหวาความเพิ่นกินข้าว
เออ
จนทุกข์ย้อนรวย
แม่เป็นคนบ้านนี้บ่แม่
เออแล้วคนบ้านนี้เอาผัวอยู่เมืองวิละบ้านโพนสว่างเอาผัวนะ
เออ
ผัวแม่นะ
โดยโดยโดย แต่ก็ปะกันได้หลายปีแล้วเนาะ
เออได้4 ปีแล้วลูก
เออเจ้าก็คือบ่เอาใหม่ซะ
ว้าวได้ลูกเอ้ยเอาไปก็มันชอบคอยมีลูก
<chuckles> เออ
คอยแพงลูกคอยเอาไปบ่ยันหมู่มีแพงลูก
เนาะ แม่นๆๆเพราะว่าหลาย
แม่
พ่อน้ากับลูกน้าส่วนหลายก็บ่ค่อยถูกกันปานใดได้เนาะ
มันบ่ถึกลูกเอ้ย
อืม
10 คน100 คนได้บ่ผู้หนึ่งนะแพงลูกหน้า
แม่น คือบางครั้งข้อยไปเจอก็ แม่ไปเอาผัวใหม่แล้วบัดบ่ถูกกับลูกกับเต้าแล้วไล่ลูกเต้าหนีก็มีแบบนี้นะแม่
เออเขามีนะลูก
อืม
คอยเสียบ่ ซ้ำนี้แล้ว บ่แม่นดอกบ่ได้ผู้เอาคันตั้งแม่นี่จะได้ก็ได้อยู่แม่นดอก
เออก็มีคนอยากได้อยู่เนาะเออแต่
น้อยนมก็มีอยู่เออทางแม่เนี่ยมาตัดสินใจแล้วมีเอาชาตินี้นะยาเท่านี้รวย
บ่เอาเนาะ เออ
ทุกข์ก็ยอมทุกข์จนแม่ก็ยอมจนยอมตาย
โดย ลูกเต้าก็ใหญ่หมดแล้วเนาะ
เอออีนายลูกหลาเขาลูกสาวเขาก็14 ปี
น่าก็อยู่ไปนี่แหละเนาะ ลูกเต้าก็ลูกเต้ายังน้อยยังใครอยู่เนาะยังมีหาผู้เลี้ยงช่วยเลี้ยงหยังเนาะ
นะ
แต่ว่าดินนี่เป็นดินเจ้าเลยบ่แม่
ดิ้นแม่เลยเนี่ยลูก
เออไร่นาตะกร้าก็พอมีอยู่บ่เนี่ย
นี่กูมาลงมาลายน้อยหนึ่งเอ็ดข้างหมด
เออ
หน้าคอยก็
แต่บริเวณนี้คือเป็นดินของเจ้าเลยเนาะ
เออมันเป็นห้องมันเป็นหน้าลูกข้าวของลูก
จนฮอดแคมทางพู้นนะ
แคบทางอะลูก
แม่นบ่ บัดหน้าก็เซิ่งลงไปนี่บ่
เชื่อมไปนี่ทางนั้นก็เห็นเด็กทางนั้น
เออก็บ่
หน้าเขา ทางนี้ก็ทางนี้ก็หน้าเขา
มันก็บ่
ทางรถเลยแม่นหมดเลยเป็นทางหน้ามันแล้วทางหน้าเขา
อ๋อ
ลุกทางขาข้างหน้าเลย
โดยโดยโดย มันก็บ่พอกินแหล้วเนาะมันน้อยหนึ่งเนาะ
พ่อกินบรรลุกินแต่ดอกจำกล แต่มันชุกแล้วกินโลด แกดงแกอันนั้นฉกสะไปนำ
อืม อืม
เพื่อละหอดเหิน
ปีหนึ่งได้หลายปานใดแหม
ปีนี้เราได้14 ซอบเลย
เออ กุ้มอยู่บ่ปีหนึ่งนี่แหมก็บ่
บ่ได้กลุ่มแล
โอ้ยแม่อยู่คนเดียว
ก็อยู่ผู้เดียวในนี่ละกุ้มบางเทื่อลูกมานี่ล่ะ
กุ้มเนาะ
บ่ได้กุ้มบางทีทางคอกไปนำหมู่
อืม
บางเทื่อแม่จนอะไรก็จำเป็นบางเทื่อคนดีพี่ตายไม่ได้เงินก็แม่ได้ปลดเขาขาย เขาเก็บเงินสังคมแม่ก็ไม่มีเงินใช้
อืมเก็บหลายปานใดอยู่หั้นน่ะแม่
ความทุกข์ 20,000ลูก
20,000เนาะ
คุณน่ะ
อืม
กินผู้เดียวแม่นี่ก็บ่ว่าดอกพอกุมอยู่14สอบก็
เออ ทำมาหากินจั่งใดซุมื้อนี้ซะ
คุมื้อนี้บ่
อืม
บ่ได้หากินหยังเลย แม่อยู่ผู้เดียว
กินแบบง่ายๆเนาะ
คิดว่าไงได้ผู้ละข้อยก็กิน
เออ
บางเทื่อก็ ข้าวบางเทื่อก็นึ่งบางเทื่อก็บ่ได้นึ่ง
อืม
เพราะว่าซื้อในเค็มนี่เอาเฮ้อ
เออ
เอาเขากินเขามาเฮ้อ
เขาก็ มาเล่นมาหยังนำเขาก็สงสารเจ้าอยู่เนาะ
เขาบ่ได้มาไดบ่เคยมาลิ้นดอกลูก
เออ เออ
แต่ละเขารู้จักว่าแม่ในทุกข์ แบบ
เออ
เขามาเฮ้อเป็นของคบของกินคู่กัน อันนั้นนะ ไปเลี้ยงเขาอะ เลี้ยงเขาออกมาจะมีดอก
อืมยันว่าแบบเขามานั่งเล่นนั่งคุยหยังกันแต่ว่าเขารู้เนาะ
ได้ เขาก็ย้านหัวหน้าเขาให้สิเลี้ยงเขาอะ
เออ
เขาแบบเขารัก
เดี๋ยวขอเบิ่งเรือนนี่เด้อแม่เด้อ
อ๋อเบิ่งลูกด้วย
โดยๆฝนตกฝนหยังมันก็ยามฝนนี่ก็เปียกอยู่บ่แม่
เปียกหมดเลยลูกเอ้ยมันหก
เปียกหมดเลยเนาะ อืม บัดลูกสาวมาก็นอนไสนอนนำกันอยู่นี่เลยบ่
นอนนำกันอยู่หั่นเลย
เออ
ลูกชายสิเพิ่นมีมาแล้ว
ลูกชายบ่มาใกล้เลยเนาะ
อยู่ห่างไกลพ่อแม่ทุกข์แม่จนลูกลูกชายละอาย
เออ จักสิอายจั่งใดเนาะแม่เจ้าของอะเนาะ อื
แม่ทุกข์แหละ
ม ของทางในเป็นหยังเป็นสนะสะนอนบ่นะ
นั่นน่ะก็ห่มแม่ลูกนอน
เออ
ได้มาจะพูดไปที่โคเก่าพุ่นละ
เออ
มานี่ละแม่บ่ได้เลยลูก
เมื่อก่อนน่ะเจ้าไปอยู่บ้านผัวบ่หรือจั่งใดแม่
อยู่บ้านครัวอยู่บ้านโพนสว่างค่ะ
เออ
เมืองวิละ
โดยๆ ก็ประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเรือนชานมันก็ เจ้าก็ไผหญ้าก็เป็นเนาะ
เฮ้ยก็ไปเป็น
เออเพิ่นก็ไผหญ้าไผหยังเนาะ
จำเป็นนะแม่นี่นะ
เออ เรือนชานเพิ่นก็ประมาณนี้เพราะว่ามันห้องเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อีกอย่างแม่เพิ่นก็อยู่ใกล้แคมทางเนาะ ใกล้แคมทางแค่หยัง ก็บ่แอก็สิบ่ได้ถ่ายหยังหลายเนาะก็เฮือนซานเพิ่นก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้มอไซค์นี่ก็เป็นรถของเจ้าเลยบ่ รถจักรนี่ ของลูกชายบ่
ของลูกสาว
ของลูกสาวเนาะ
เราซื้อรถ500,000 ขี่พอเชื่อมตายแล้วเด้
เออ ตายละซื้อ500,000บ่
500,000กีบซื้อรถนี่นะ
เออโดย
รถตายแล้วลูกเราไปหาเงินจะแปลงรถมันเบาแต่จะได้แปลงนี่ลูกเอ้ย
เออ
ของทุกของแม่น่ะนะ
โดย
แล้วลูกจะได้จำเป็นซื้อลูก500,000กะ
พอได้ขี่ไปหั่นไปนี่เนาะ
เออใครกันยา
เออ ฝาเพิ่นก็เป็น พวกฝาไม้ไผ่เนาะมันก็ผุดอกเวลาลมพัดฝนสาดฝนหยังมันก็ คือสิ เปียกหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหน้าฝนนี่คือสิเปียกหมดแล้วเนาะแม่เนาะ
บ่ได้บ่นอนลูกเอ้ย
บ่มีบ่อนนอนเลยเนาะ
อันใดยำนึงนึงเขาก็นึงในตารางหันยำฝนตก
เออ
ความทุกข์ลูกเอ้ย แต่ละแม่ลิไม่ได้อยู่ไป
เนาะ แต่ว่าญาติพี่น้องของเจ้ามีอยู่บ่แม่
แม่ มีเขาไม่ได้เบิ่ง
บ่เพิ่นอยู่บ้านใดบ้านในบ่
วันไหนพุ่นน้องชายข่อยหันเขาไม่ได้สนข่อยแม่ในทุกข์แล้วเขาบ่สนลูกเอ้ย
เออ อืม
แต่เก่าผ่านมาก็อยู่นำน้องชาย2 ปี แต่ก็มีถือพี่ต้องแล้วลูกแม่เขา
อืม แม่
แต่เขามันสนไม่ได้วนว่าเอ็ดเวเอ็ดการปีนี้กะ
บัด เรื่อง พ่อแม่นี่ยังอยู่อยู่บ่แม่ขอโทษเด้อที่ถามเด้อ
แม่ค่อยเสีย เออ แม่ค่อยเสียมาแล้ว
ทั้งพ่อทั้งแม่ก็เสียหมดเลยเนาะ
เสียมาแล้ว
โอ้
น้องชายสองคน
โดยโดย
เขาไม่ได้วนว่ายอยู่กับเพิ่นกับมัน ครอบเพื่อโคมันลูกเอ้ย
โดย อืม
ความทุกข์ของแม่
แต่ละมื้อก็อยู่นำต่ำหูบนี่บ่แม่
อยู่น้ำตำหู
อืม
เมื่อเช้าแล้วแม่สานชาติหัน
เออ
แล้วแม่ขายเนาะนั่นกะ
สานขายคือกันบ่เบิ่งสัตว์หยังสัตว์เตยบ่เนี่ย
ชักเคยเอ็นน้ำชูนั่นนะ
เออ สัตว์
หมูนั่นนะ
ขายผืนหนึ่งเท่าใดซะแม่นี่
10,000ด้วย
เออ
พวกแม่นี่นะ
อืมบ่ย้านมันบาดมือบ่เตยมันเป็นน้ำนะ
เอาบาทมาแล้วแม่อันนั้นออกมาแล้ว
เออ โอ้แต่ก็งามเนาะ งามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสานสาดเตยเนาะ
บ่มีแม่นี่นะ
อืมแต่ก็มีคนซื้ออยู่บ่แม่
มีอยู่ลูกเอ้ย
เออ สาดเตยพ่อแม่พี่น้องก็งามงามหลายเนาะฝีมือของแม่เพิ่นก็ได้ งามงามงาม ใครก็สาดผืออยู่เด้เนาะ
ยังวะ
มันเบิ่งมันหนาคือสิทนก็สาดผืออีกนี่ อันนี้เป็นหยังบ่ อันนั้นเจ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่เนี่ย
บ่แม่อยู่ก็กินอันนั้นนะ
ของใช้เจ้าก็มีส่ำนี้บ่แม่ พวกหม้อพวกหยังนี่นะ กินข้าวกับหยังเนาะนี่เนาะ <laughs> ต้มผักกะเดา
ต้มผักกะเดา
<laughs> ต้มผักกะเดาเนาะ
ในหม้อน้อยก็ข้าวหุงหั่นน่ะ
โดย โดย อยู่ผู้เดียวก็กินง่ายๆ เนาะ อันนี้เพิ่นจ้างเฮ็ดจักวาซะแม่นะ
8 วา
8 วาเนาะ บัดพวกไอ้ พวกเขาเอิ้นหยังก่อนนี่ อันดำๆ นี่นะ ผายบ่
ผาย
เจ้าซื้อมาจากไสซะ
เขาซื้อตลาด เจ้าของเขาได้ซื้อจาก
เจ้าของเขาซื้อมาให้เนาะ
เจ้าของเขาซื้อมาให้ลูก ให้ตังค์นั่นแหละ จากตังค์ทั้งหลายให้เลิกเขาซื้อมาให้นะแม่เป็นผู้เอ็ด
เอากะมื้อนี้เดี๋ยวลูกก็ขอตัวกลับก่อนเด้อแม่เด้อ
โดย
โดย โดย โดย สบายดีเด้อแม่เด้อ สบายดี
สบายดี
สบายดี สบายดี อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ
โดย โดย ลูกก็คือกัน อยู่ดีมีแฮง โดย เด้อ โดย เจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีเฮ้ย อยู่ดีมีแฮง
โดย แต่ก็ถ้ามีข่าวดีก็เดี๋ยวลูกก็สิมาหาแม่คือเก่าเนาะ มื้อหน้ามื้อใหม่ผ่านมาก็ได้เนาะ โดย โดย สบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดี
สบายดี
สุขภาพแข็งแรง อยู่ใส่กะ
โดย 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 ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็หลังจากเราได้สอบถามเรื่องราวของเพิ่นก็เป็นตาสงสารแม่เพิ่นหลายเนาะ ก็คือเพิ่นก็ได้ปะกับผัวเพิ่นเนาะ ผัวเพิ่นก็เล่นยอกเล่นยาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันก็คือบ่ดี ก็อยู่ไปมันก็บ่ได้หยังเกิดขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ตอนนี้เพิ่นก็อาศัยอยู่กับลูกชายลูกสาวสองคนเนาะ แต่ว่าลูกชายน่ะไปเฮ็ดงานอยู่เวียงจันทน์เนาะ แล้วก็หายไปเลย บ่มาใกล้แม่เลย ฮู้จักว่าแม่ทุกข์ลำบากหลายเนาะ เพิ่นก็หายไปเลย ก็มีแต่ลูกสาวเพิ่นเนาะ ที่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่สวรรค์เนาะ ก็คือเพิ่นก็เดือนหนึ่งก็มาหาแม่อยู่เนาะ เพิ่นก็ไปหาเงินหาคำมาเลี้ยงแม่แหน่ แล้วก็น้องเพิ่นก็บ่สบายในโตเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวแอก็สิได้เดินทางกลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องนะ ก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็ขอกราบสบายดีเด้อ